รวมความลับใน Brookhaven ที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ซึ่งคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมแต่งชุดธีมผีนางรำนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แสดงละครสั้น Roblox เอาไว้ใน map Brookhaven สามารถไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ใต้คอมเมนต์ จุดลับจุดที่1นะครับ ให้ทุกคนมาตรงสระว่ายน้ำนะครับ แล้วทุกคนก็จะโดดลงไปในสระว่ายน้ำแล้วก็ว่ายน้ำนะครับ ตามในคลิปเลยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห้องเชื่อมระหว่างห้องธนาคารนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เวลาใครปล้นธนาคารมันจะมีห้องที่อยู่ข้างๆประตู หลายๆคนต้องเคยหนีตำรวจทางนี้ใช่ไหมครับ จุดลับจุดที่2ซึ่งจะอยู่ข้างๆจุดลับจุดที่1เลยนะครับ ให้ทุกคนเดินตามไปในคลิปเลยนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีห้องใหญ่ๆอยู่1ห้องใช่ไหมครับ แล้วพอหันขวามันจะมีห้องเล็กๆห้องนึงนะ ให้ทุกคนกดที่โคมไฟนะครับ แล้วประตูห้องนี้มันก็จะเปิดนะ มันก็จะเป็นห้องลับเล็กๆนะครับ ห้องลับตรงนี้ใครที่เล่นเป็นโจร ใครที่ปล้นธนาคารบ่อยๆ น่าจะรู้ดีนะครับ จุดลับจุดที่3ซึ่งจุดนี้มันจะอยู่ข้างปั๊มน้ำมันนะ ให้ทุกคนหาห้องนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงภูเขานะ ให้ทุกคนเดินเข้าห้องเลยนะครับ ประตูห้องมันก็จะเปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ มันจะเป็นห้องใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีตัวเลขปอด มีอะไรปอด มันเหมือนเป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์นะครับ จุดลับจุดที่4ซึ่งจุดนี้จะอยู่ตรงจุดเกิดเลยนะครับ ทุกคนเห็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ตรงจุดเกิดไหมครับ ให้ทุกคนเดินลงไปตรงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเลยนะครับ แล้วทุกคนจะเห็นตัวอักษรที่มันเขียนว่า Downtown Station นะครับ ให้ทุกคนกดที่ตัวอักษรนะครับ พอกดแล้วทุกคนอาจจะยังไม่เห็นอะไรหรอกนะครับ แต่ประตูตรงนี้มันจะสามารถเดินทะลุได้นะครับ เพราะว่ามันเปิดนะครับ ซึ่งจุดลับตรงนี้นะครับ มันคือจุดลับที่มันจะอยู่ใต้จุดเกิดนะครับ อยู่ใต้น้ำพุนะครับ ซึ่งผมก็เห็นบางคนเอาไปสร้างบ้าน เอาไปตกแต่งเป็นบ้านหลายคนอยู่นะ จุดลับจุดที่5ให้ทุกคนวาร์ปมาบ้านที่30ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเดินไปตรงบ้านไม้ตามในคลิปเลยนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นบ้านไม้หลังนี้นะครับ ให้ทุกคนเดินเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นเตียงนอน โต๊ะกินข้าวหลายๆอย่างนะครับ ให้ทุกคนเดินเข้าไปในห้องน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนปีนไปด้านบนนะครับตรงอ่างล้างหน้านะครับ ทุกคนจะเห็นห้องลับที่มันว่างเปล่า มีแค่เก้าอี้ กระจกแล้วก็ของเล่นนะครับ จุดลับจุดที่ 6 ซึ่งจุดนี้จะอยู่ติดกับจุดที่ 5 เลยนะครับ ให้ทุกคนเดินมาตรงน้ำพุตรงนี้นะครับ ทุกคนเดินเข้าไปเรื่อยๆ ทุกคนจะเห็นตรงเล็บนะครับ ซึ่งของชิ้นเนี้ยเราจะไม่สามารถเสกได้ ไม่สามารถหยิบมาได้นะครับ เราจะสามารถหยิบได้ต่อเมื่อเรามาเอาที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ จุดลับจุดนี้หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ จุดลับจุดที่ 7 ซึ่งจุดนี้จะอยู่ติดกับจุดที่ 6 และจุดที่ 5 เลยนะครับ อยู่จุดเดียวกันเลยก็ได้ ให้ทุกคนหยิบไฟฉายมานะ แล้วทุกคนเดินไปตามทางนะครับ ให้ทุกคนเดินไปให้สุดเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นห้องนึงที่มันเหมือนมันจะมีหินกั้นไว้อยู่ พอทุกคนเดินเข้าใกล้หินมันก็จะเปิดให้นะครับ ซึ่งห้องตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห้องว่างเปล่าเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะ จุดลับจุดที่ 8 ซึ่งจุดนี้มันจะต้องใช้พรีเมียมนะครับ ก็คือทุกคนต้องมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ให้ทุกคนขึ้นบันไดไปเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ วิธีการไปจุดลับตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเสกเฮลิคอปเตอร์ แล้วไปข้างใต้ map นะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นห้องลับสองห้องนะครับ ก็คือห้องด้านล่างกับห้องด้านบนนะครับ ซึ่งห้องด้านบนตรงนี้นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่ามันคือห้องอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งห้องนี้นะครับไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ แต่มันเคยมีคนซูมเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ
ชมมุดลงมาใต้ map นะ แล้วเราก็จะเจอกับห้องสีฟ้าๆหน้าตาแบบนี้ เข้ามาเราก็จะเจอกับห้องโดยสารภายในเครื่องบินแบบนี้นะเห็นไหม เห็นไหมในเครื่องบินก็ไม่ใช่ห้องโดยสารเครื่องบิน ก็เหมือนเขานั่นแหละที่ไม่ได้อยู่ในใจเองอ่ะ
ส่วนห้องลับห้องที่ 2 นะครับ ให้ทุกคนเตรียมพ็อปกับเตียงนอนไว้ด้วยนะครับ ซึ่งห้องข้างในมันสามารถเข้าไปได้นะครับ แต่ต้องระวังหล่นด้วยนะครับ ให้ทุกคนหยิบพ็อปขึ้นมานะครับ แล้วไปที่โหมดโซฟานะ เลือกโซฟาอันใหญ่ ๆ นะครับ ให้ทุกคนวางโซฟาไว้ชิดกำแพงนะครับ ให้เป็นโซฟานะ แล้วจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนวางเตียงนอนให้มันติดเข้าไปข้างในนะครับ ทุกคนอาจจะกระโดดมาตรงสี่เหลี่ยมสีเทาที่มันเป็นประตูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยวางนะ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องนี้ได้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นห้องที่มันบอกว่าฟรีพรีเมียมเป็นเวลา 30 นาที ซึ่งประตูตรงนี้มันก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็ไม่ทราบว่ามันคือประตูอะไรนะครับ แต่พอทุกคนเดินเข้าประตู Brookhaven นะครับ มันก็จะกลับเข้าจุดเกิดเหมือนเดิมนะครับ จุดลับจุดที่ 9 ให้ทุกคนเดินเข้ามาในคุกสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนท่อให้ได้นะครับ หลังจากกระโดดได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินหาห้องนะครับ โดยการเดินชิดกำแพงนะครับ เดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าห้องมันมืดมากนะ มองไม่เห็นว่าห้องอยู่ไหน เราก็เลยจำเป็นต้องเดินแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในห้องได้แล้ว ให้เราเดินไปตามเส้นทางเลยนะครับ ซึ่งเราเข้ามาในห้องลับแล้วนะครับ ห้องลับมันก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จุดลับจุดที่ 10 นะครับ ให้ทุกคนมาที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วใช้บันไดวานแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับ ทุกคนจะเห็นกระจกบานหนึ่งที่มันแตกนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปในห้องนะครับ แล้วทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนโรงพยาบาลร้างนะครับ ซึ่งมันเป็นห้องเปล่าๆไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ของที่มันพังไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ปลอดความลับใน Brookhaven ครบไปแล้ว 10 อย่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีคนที่ดูคลิปแต่ยังไม่ได้ติดตาม 99.4% ฝากติดตามกันด้วยนะครับ